เป็นนายหน้า TikTok มาพักหนึ่งแล้ว ขายไม่ได้ท้อจังเลย มีวิธีแก้ยังไงบ้างคะคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่โค้ชบีเจอเยอะมากๆจริงๆนะครับสำหรับนายหน้า TikTok ที่กำลังท้อแล้วก็ขายไม่ได้นะครับวิธีแก้นะครับง่ายที่สุดนะครับกลับไปเช็คช่องของคุณเลยนะครับว่าช่องของคุณยังสเปะสปะอยู่หรือเปล่า ยังไม่มีทิศทางอยู่หรือเปล่า คลิปที่คุณขายยังเป็นคลิปที่แบบจับอันนู้นอันมารีวิวจับอันนี้มารีวิวแบบนั้นอยู่หรือเปล่า ไม่มีทิศทางของช่องชัดเจน บางคนทำรีวิวเสื้อผ้ารีวิวรองเท้ารีวิวสกินแคร์รีวิวอาหารเสริมแบบนี้มันสเปะสปะไปหมดเลยครับมันก็เลยทำให้ช่องของคุณนั้นเนี่ยขายไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะ เอ ไอ ที่เขาเรียนรู้คลิปของคุณเนี่ยเขาไม่รู้ครับว่าคุณต้องการคนแบบไหนให้มาติดตามช่องคุณมันก็นำส่งคลิปไม่ถูกครับเพราะคลิปที่แล้วคุณยังขายรองเท้าอยู่เลยมาคลิปนี้คุณมาขายอาหารเสริมลดน้ำหนักแบบนี้เป็นต้นนะครับ เอ ไอ มันก็ไม่รู้ครับว่าคุณต้องการคนแบบไหนกันแน่เพราะฉะนั้นนะครับอย่างแรกที่คุณต้องกลับไปโฟกัสเลยนะคือไปทำช่องของคุณเนี่ยให้มันมีทิศทางชัดเจนเป็นหมวดหมู่ชัดเจนต้องการโฟกัสขายอะไรก็มุ่งไปที่สินค้ากลุ่มนั้นโดยเฉพาะครับพอ เอ ไอ เนี่ยมันเรียนรู้คลิปของคุณไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเริ่มหาคนที่ต้องการที่คุณอยากจะได้เขามาเป็นลูกค้านำส่งให้กับกลุ่มคนเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าช่องคุณยังไม่ชัดคุณยังรีวิวเรื่อยๆสเปะสปะไปมั่วๆแบบนี้นะครับ เอ ไอ ก็นำส่งคลิปของคุณไม่ถูกเพราะคลิปที่แล้วคุณยังขายรองเท้าอยู่เลยคลิปนี้คุณจะมาขายสกินแคร์แบบนี้แหละครับผมปัญหาของนายหน้า TikTok ที่ท้อส่วนใหญ่คือแบบนี้เลยครับถ้าคุณเป็นอย่างนี้อยู่นะกลับไปแก้ช่องของคุณโดยด่วนๆเลยนะครับถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับในการหาเงินออนไลน์ในการหาเงินจาก TikTok นะครับกดติดตามกดหัวใจกด save โพสแล้วก็กด repost คลิปของโค้ชบีด้วยนะครับเพื่อว่าคลิปต่อไปคุณจะได้เห็นโพสต์ของโค้ชบียังไงล่ะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์